กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจวันนี้ผมฮีโร่เพชรเฮ้ยนี่ผมนะครับผมบัตเตอร์ทีวีนะครับผมวันนี้มีบทบาทใหม่กันอีกแล้ว อยู่กับรายการใหม่ครับผมรายการบทบาทใหม่มาสู่ถึงที่แล้วแต่ว่าที่จริงแล้วรายการนี้อยู่มานานแล้วนะตั้งแต่ เดือนพฤษภาคมแล้วนั่น
บทดับ
แต่ว่าแต่ว่า ผมตั้งชื่อรายการว่าบทบาทใหม่นะแค่นั้นโอเคซึ่งวันนี้คลิปที่แล้วผมบอกผมได้ถ่ายรายการใหม่ครับผมที่มีชื่อว่าลาก่อนเลเวลของฉันนะครับผมแล้วผมดันกดไปที่ร้านค้ามีบทบาทใหม่ครับผมก็คือสไนเฟอร์นั่นเอง เออนี่นะครับผม แต่สไนเฟอร์ยังซื้อไม่ได้นะครับผมเออเนี่ย ยังซื้อไม่ได้ น่าจะเป็นเดือนหน้ามั้งถึงจะซื้อได้เฮ้ย skin ใหม่ว่ะ skin ซามูไร โคตรเท่ วันนี้ผมจะให้ทุกคนดูบทบาทนะครับผมสไนเฟิลนะครับผมสไนเฟิล นี่ครับผม
Knowing when to pull the trigger is
เดี๋ยวผมจะให้คุณทุกคนฟังเสียงครับผมเดี๋ยวผมเปิดเสียงก่อนนะ
Knowing when to pull the trigger is just as important as choosing the target.
ได้ยินไหม ถ้าไม่ได้ยินเดี๋ยวผมจะเอาใหม่เอาก่อนแล้วกัน
Knowing when to pull the trigger is just as important as choosing the target.
แป๊บนึง
แล้วตัว
บทบาทใหม่นะครับผมสไนเฟิลเราจะมาลองเล่นบทบาทนี้กันดูว่ามันเป็นยังไงกันบ้างไป
แต่เวลาเล่นมันจะไม่มีเสียง
Knowing when to pull the trigger is just as important as choosing the target.
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมบทบาทใหม่สไนเฟิลสวยไหมบทบาทใหม่เนี่ยเห็นไหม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 ถือปืนสไนเฟิลแล้วก็ตัวเป็นผู้หญิงครับผมเนี่ยตรงนี้ เออโอเค งั้นก็ ก็จะประมาณนี้แต่ว่าทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงปืนนะผมที่มันยิงจะจะปังมันมีเสียงด้วยครับผมเออ ที่ปังครับผมเสียงมันดูน่ากลัวมากเลยอ่ะเออ เสียงโคตรดูน่ากลัวเลยอ่ะเป็นเสียงปังอ่ะปืนเสียงปืนอ่ะเออ อืมเป็นปืนสไนเฟิลบทบาทนี้จะเหมือนผู้คุมครับผมถ้าไม่เชื่อก็ลองดูสิครับผมให้ดู ผู้คุมอยู่ไหนผู้คุมอยู่ไหน นี่ครับ
ไม่มีใครหลุดรอดสายตาฉันไปได้หรอก
บทบาทนี้จะเหมือนผู้คุมครับผมแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่พอเรากดซูมกล้องใช่ไหมเราสามารถเดินได้ครับผม อ่ะไม่เชื่อลองดู
ไม่มีใครหลุดรอดสายตาฉัน
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมันจะเหมือนสไนเฟิลบทบาทนี้จะเหมือน ผู้คุมครับผมแต่ว่าแค่แตกต่างตรงที่มันเป็นอยู่ฝ่ายคนละฝ่ายนั่นเอง เออแต่ว่าถามผมแล้วผมชอบบทบาทฆาตกรตัวไหนมากที่สุดเหรอผมชอบบทบาทฆาตกรตัวนี้มากที่สุดครับผมนักต้มตุ๋น
Trick you?
ยูมาสแค่นั้น
Everyone calls me the most honest girl alive.
ผมชอบต้มตุ๋นกว่าสไนเฟิลอีกครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับ ผม
Knowing when to pull the trigger is just
ซึ่งเกมซูเปอร์ซัสจีนเนี่ยมันออกมาแล้วครับผมและเซิร์ฟไทยมันก็เพิ่งออกมานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม bye bye นะครับผมเอาก่อนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม bye bye ดู rank ผมนะ ดู rank ผมอันนี้ rank gold rank gold อันเอ่ออะไรวะ rank gold หนึ่งดูสิ หก มันไม่รู้ไปอะไรซูเปอร์ซัส rank ผมดูดิ หนึ่งเอง ตอนนั้นสามตอนนั้นสี่รถ ปุ๊บโอ้โหหนึ่ง ปวดหัวจริงๆซูเปอร์ซัสนี่ขอตัวลาก่อน bye bye